สวัสดีครับผม เซอร์ไอแซค นิวตันนะครับ วันนี้ผม มานอนนั่งห้าง นอนห้างนะครับ ผูกเปนอนบนต้นไม้ อยู่ที่เขาพนมทองนะครับ เขาทอง แถวบ้านผมก็จะเรียกว่าเขาทองนะครับ ซึ่งเป็น ฐานทัพ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเคยมาใช้ เป็นพื้นที่ตั้งทัพสมัยสงครามโลกครั่งที่สองนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนต้นไม้นะครับ เสียงอะไรไม่รู้ครับเพื่อนๆ อยู่ข้างล่างครับ นี่ผมก็อยู่บน นอนอยู่บนเปลนะครับเนี่ยเพื่อนๆ ผูกเปลนอนครับ น่ากลัวมากเลยครับเพื่อนๆ เสียงอะไรไม่รู้ครับ หรือว่าอีเห็นมันออกมาหากินเปล่าไม่รู้ครับ เสียงเหมือนอะไรเดินแชะแชะแชะ มาจากทางนี้ครับเพื่อนๆ คืนนี้ผมก็ต้องนอนอยู่เนี่ยครับ นะครับเพื่อนๆ นอนอยู่ในป่าครับ นี่ก็จะปรับตีสามแล้วนะครับ ท่านผู้ชม หนาวมากเลยครับ ต้องหาผ้าห่มครับ เตรียมผ้าห่มมาด้วยครับ มีน้ำครับ น้ำกิน ผ้าห่มครับ ต้อง ต้องห่มผ้าแล้ว หนาวมากเลย มีไฟสำรองอีกครับ เผื่อไฟแบตหมด มีก็น้ำกินครับ ไม่มีอะไร หนาวต้องเอาผ้าห่มมาห่มนะครับ คืนนี้ หนาวมากเลยครับ นอนอยู่คนเดียวด้วยครับ บนต้นไม้ ห่างจากข้างล่างตั้งเยอะนะครับ เสียงเหมือนหมาจิ้งจอกหมาป่าหอนเลยครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนต้นไม้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นป่าครับ สัมภาระของผมก็จะมีกระเป๋านะครับ คืนนี้ผมก็จะนอนบนต้นไม้นะครับ นอนบนเปนอนบนเปในกลางป่านะครับ บนเขาพนมทอง บนภูเขานะครับ นอนข้างล่างต่ำๆไม่ได้ครับ ต้องผูกเปนอนสูงประมาณ สี่เมตรนะครับ จากระดับดิน เอาละครับ รอฟังนะครับ คืนนี้จะมีอะไร